ของใครฮะใจเย็น
ครับเดี๋ยวช้าแป๊บนึงนะครับผมเปิดคอม
มีการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ด้วย
โอ้ใช้คอมเลยนะ
ก็หัวข้อวันนี้ที่เทศก็
เหมือนส่งรายงานเลย
เคล็ดลับแห่งพระพรสู่การเกิดผลอย่างมั่งคั่ง
โอ้โห
มั่นคงครับผม
ยาวมากเลย
ครับผม
จับเวลาไหมคะ
แป๊บนึง ก็ นะครับ
อืมจับเลย
ครับบทนำวันนี้ เคล็ดลับ
ไม่เป็นหรอก15นะ
แห่งพระพรเป็นยอห์นบทที่5นะครับก็ใครมีพระคัมภีร์ช่วยเปิดทิ้งไว้ด้วยเพื่อ
แล้วไง 15
จะได้ อ่านตามนะครับ
ค่ะ
ครับยอห์นบทที่5นะครับ ตั้งแต่ เป็นข้อที่1ถึงข้อที่20นะครับ
จะสิ้นมันช้ามาก เราเสียเนาะ
นะเริ่มได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เริ่ม
อะไรนะ
ครับทุกคนเปิดหรือยังครับยอห์นบทที่5ครับ
หาพระคัมภีร์ไม่เจอ
ครับ
ยังไม่มา
เปิดหรือยังครับ
ยังไม่เจอเลยค่ะ เน็ตมันช้า
ครับเคล็ดลับแห่งพระพรสู่การเกิดผล คนที่ช้าเดี๋ยว
บทที่เท่าไหร่นะคะ
ผมจะ
ยอห์นบทที่
ที่ห้า
ยอห์นบทที่5 ครับผม
5
เคล็ดลับ
ข้อ 1
ครับ
ค่ะ
วันนี้ใครอยากรู้เคล็ดลับบ้างครับว่า
เคล็ดลับแห่ง
จะนำไปสู่พระพรอย่าง มั่นคงได้ยังไงบ้างครับ
เวอร์ชัน อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ครับ บทนำวันนี้ จะพูดถึงเรื่องเคล็ดลับแต่ก่อนถึงพูดถึงเรื่องเคล็ดลับ อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งก่อน ในที่นี้ใครรู้จักนักชกฟิลิปปินส์เมนนี่ปาเกียวบ้างครับ ครับ
รู้จัก
เขาเป็นนักชกแชมเปี้ยนโลกใช่ไหมครับ ครับก็ แชมเปี้ยนโลกคนนี้นะครับมีสถิติในการชกอยู่ ชนะอยู่52ครั้ง น็อกเอาท์อยู่38ครั้ง แพ้อยู่3ครั้งและเสมอ2ครั้ง พี่น้องครับ นักชกคนนี้มีเคล็ดลับอะไรบ้างในการที่เขาชกและเขาแพ้แค่3ครั้ง ผมเคยอ่านประวัติเขาบอกว่า นักชกคนนี้ ช่วงที่เขาแพ้นะครับเขากลับไปทำการบ้าน กลับไปทบทวนว่าทำไมเขาถึงแพ้แล้วก็เขาทำไมถึง
หาย
พลาดไปเพราะอะไร ครับนี่เป็นเคล็ดลับและอีกไฟต์หนึ่งก่อนที่เขาก่อนพอเขาแพ้และอีกไฟต์หนึ่งที่เขากลับมาชนะได้เพราะเขากลับไปทำการบ้านกลับไปทบทวน step ในการชกว่าจะชกยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็เขามีเคล็ดลับคือทบทวนครับผมแล้วก็เชื่อโค้ช ที่สอนเขานะครับว่าเนี่ย โค้ชเขาก็ยังมาเปิดดูว่าเนี่ย เราชกเนี่ย ช่วงเวลาที่แพ้เนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงแพ้ นะครับ แล้ววันนี้ ผมก็ อยาก แล้ววันนี้ในชีวิตเราก็ เราอาจจะมีบางครั้งเราอาจจะ ทำบางอย่างเราอาจจะลืมไปบ้าง ให้วันนี้เราชั่วโมงนี้จะเป็นเคล็ดลับในการที่เราจะทบทวน บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะลืมไปนะครับ ครับ หัวข้อเรื่อง นะครับ เคล็ดลับแห่งพระพร เราจะมีเคล็ดลับอย่างนี้ได้ไง อย่างอื่นก่อนเคล็ดลับ หมายถึงอะไร เคล็ดลับ หมายถึง วิธีการหนึ่งที่เป็นกุญแจทำให้เรามุ่งสู่สิ่งนั้นๆโดยมีขั้นตอนใช่ไหมครับ1 2 3 4สามารถวัดผลได้จับต้องได้ และจับต้องไม่ได้เช่นอาจจะเป็นสุขภาพที่ดีที่เราจับต้องไม่ได้ หรือจับสิ่งที่จับต้องได้ก็ยังมีงานเป็นงานฝีมือนะครับที่จับต้องได้ปรับเคล็ดลับส่วนพระพรคืออะไรพระพรก็คือสิ่งที่ เราได้มาฟรีๆไม่ต้องจ่ายราคาคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทั้งที่มองเห็นและไม่มองเห็นนะครับ นิยามของพระพรก็พระพรของพระเจ้าก็เปรียบเสมือนเช่น สายฝนในแต่ละวันถ้าวันนี้เราพร้อมที่จะรับเราก็จะเป็นเหมือนดินที่จะปลูกพระพรนั้นก็จะ เกิดขึ้นกับเราพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราเสมอนะครับ เคล็ดลับ การไปสู่นะครับผมชอบลืมหัวข้อ เคล็ดลับการไปสู่เคล็ดลับสู่ การเกิดผล หรือเคล็ดลับแห่งพระพรนะครับ เคล็ดลับวันนี้มีอยู่5ประการครับประการแรกจากยอห์นบทที่5นะครับ ก็คือประการแรกคือหนึ่งเราต้องค้นหาสิ่งที่หายไป ครับเราไปอ่านยอห์นบทที่5ข้อที่5ข้อที่5ถึงข้อที่8นะครับ
ที่นั่น
ครับยอห์นบทที่5ข้อที่5ถึงข้อที่8
ที่นั่นมีชายคนหนึ่งป่วยมา38ปีแล้ว เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรคนนั้นและทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นมานานแล้ว พระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ คนป่วยนั้นทูลตอบพระองค์ว่า ท่านเจ้าค่ะเมื่อน้ำกำลังกระเพื่อมนั้นไม่มีผู้ใดที่จะเอาตัวข้าพเจ้าลงไปในสระ และเมื่อข้าพเจ้ากำลังไปคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้วพระเยซูตรัสกับเขาว่า
ลุกขึ้น
ยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิด
ในทันใดนั้น ข้อ8แล้วข้อ9
ครับผมสิ่งหนึ่งที่เราต้องค้นหาว่ามันหายไปไหนเคล็ดลับประการแรกคือ ความรัก ความรักหรือ สิ่งที่เราได้รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รัก ความรักแรกที่เราได้จากพระเยซูใช่ไหมครับ ขณะที่เรายังเป็นคนบาปบางทีเราก็ยังไม่รู้จักพระเจ้าเลยใช่ไหมครับแต่ก็มีคนหนึ่งที่มาบอกเราเรื่องความรักใช่ไหมครับวันนี้อยากให้เราทบทวนเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ครับ พระเยซูนะครับในข้อพระคัมภีร์ เมื่อพระเยซู ทอดพระเนตรและทรงถามว่าคนนั้นป่วยมานานหรือยัง พระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาที่จะหายโรคหรือ พระคัมภีร์ตอนนี้ บอกถึงพระเยซูไม่รู้จักชายคนนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับแต่เห็นชายคนนี้ ป่วยใช่ไหมครับ ก็เลยถาม สิ่งนี้ที่แสดงถึงคือพระเยซูมีความรักใช่ไหมครับ ก็ทำให้ ถึงถามคนนี้ที่ป่วยอยู่ใช่ไหมครับเช่นกันเราก็เคยป่วยที่จะเป็นหรือเคยทำบาปมาก่อนบางครั้งเราอาจจะ ขาดความรักแต่วันนี้ให้เราวันนี้เรากลับไปย้อนถึงความรักที่พระเยซูมีให้กับเรานะครับประการแรกนะครับ ประการที่สอง ประการที่สองที่เป็นเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับแห่งพระพรคือปรารถนาอย่างสุดใจ ครับ ปรารถนาอย่างสุดใจ ปรารถนาอย่างสุดใจที่เราจะฟื้นความรักที่เราจะระลึกถึงความรักได้
น่าจะได้
ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 6 ครับเมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่นานแล้ว ป่วยอยู่นั้น พระองค์ทรงตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาที่จะหายโรค หรือป่วยนั้นพระองค์ตอบ ว่าท่านเจ้าค่ะน้ำกำลังกระเพื่อมไม่มีผู้ใดเอาตัวข้าพเจ้าลงไปในสระ แล้วข้าพเจ้าจะลงไป แล้วนะครับแล้วข้าพเจ้าลงไปในสระน้ำเมื่อข้าพเจ้ากำลังไปคนอื่นก็ลงไปก่อน แต่วันนี้ เรามีแรงปรารถนาที่จะ ช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่าครับวันนี้หรือเรามีแรงปรารถนาที่อยากจะทำงานที่เรารักให้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ในเวลานี้เราหลายคนอาจจะประสบปัญหาบางอย่างหรืออาจจะป่วยอยู่ บางอย่างอาจจะมีภาระหนี้สินหรือปัญหาต่างๆ เป็นไปได้ไหมว่าครับว่าพระเยซูกำลังตรัสกับเราว่าเราปรารถนาที่จะหายโรคหรือเปล่าหรือปรารถนาที่อยากจะมีความรัก ที่ใช้ในการดำเนินชีวิตหรือเปล่า มีบางอย่างที่ทำให้บางครั้งธุรกิจเราไปไม่ค่อยได้หรือเปล่าหรือบางครั้งเรารับใช้อยู่ มันขาดอะไรไปหรือเปล่า ที่ก็กลับมาทบทวน จากข้อนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะครับการปรารถนาก็เป็นอย่างหนึ่ง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราค้นหาความรักได้ ผมอยากแชร์ประสบการณ์หนึ่ง ในการมาอธิษฐานเช้าครับ พ่อหมอครับขออนุญาตนะครับขอพูดเรื่องคุณหมอกำธรได้ไหมครับ ครับ ช่วงเวลาหนึ่งที่ผม เชื่อพระเจ้าใหม่ๆใช่ไหมครับตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่อธิษฐานเช้าเป็นเวลาที่กำลังฝึกฝนอยู่แต่ผมก็ไม่มีความรักที่จะรักใคร ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยมาอธิษฐานเช้าวันนั้นก็ได้ยินทราบว่าคุณหมอกำธรนั้นป่วยอยู่ ผมก็ไม่ได้อะไรก็ อธิษฐานเสร็จก็กลับไปที่นอนที่บ้าน แล้วมีอยู่วันหนึ่ง คืนหนึ่งผมก็นอนหลับก็ก่อนนอนผมจะคิดเสมอว่าเอ๊ะ พรุ่งนี้เช้ามีอธิษฐานอีก แล้วเอ๊ะเรานอนหลับอยู่พรุ่งนี้เช้าเราก็มีงานที่ทำแต่งานที่ทำนั้นก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าบางครั้งก็ทำได้เงินมันก็จบแค่นั้น มันไม่ค่อยมีความหมายอะไรเลยในชีวิตผมว่าเอ๊ะ ถ้าวันหนึ่งเราไปร่วมกันอธิษฐานเช้าเผื่อคุณหมอกำธรด้วยใช่ไหมครับ ที่จะช่วยให้ท่าน อาจจะมีชีวิตต่ออยู่หรือว่ามีกำลังที่อยู่ต่อได้หรือเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็ ถ้าร่วมได้ก็คงดีนะครับก็ ผม ไหนๆมาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝึกฝน ก็คืนนั้นก็นอนหลับครับแต่พอตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมา เอ๊ะขี้เกียจจังเลย ไม่อยากไปอธิษฐานเช้าจะทำไงดีผมก็คิดได้ เนี่ยเราไปช่วยการอธิษฐานเพื่อคุณหมอกำธรนะครับเผื่อ พระเจ้าจะช่วยท่านและช่วยเป็นกำลังนะครับ ครับสิ่งนี้เองที่ทำให้ผมฟื้นความรักจากความรักเดิม ที่เคยหาและมีแรงจูงใจเป็นเหมือนความรักที่เป็นเหมือนแรงที่ เราสามารถที่จะลุกขึ้นทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ ขณะที่บางครั้งก็ขี้เกียจง่วงนอนใช่ไหมครับก็ยังลุกขึ้นมาได้ผมอยากให้พี่น้องได้ค้นหาความรักนี่แหละครับแล้วก็ปรารถนาที่จะ มันให้พบนะครับประการที่3ก็คือ ยอมรับตัวเอง โดยไม่มีข้อแก้ตัวนะครับ ประการที่3บางครั้ง เราอาจจะโทษนั่นโทษนี่ หรือบางครั้งธุรกิจไม่ดีใช่ไหมครับเราก็อาจจะโทษเศรษฐกิจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ดีหรือยังไง เอ๊ะ ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมีเลย แต่มีอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ พี่น้องได้คิดอย่างหนึ่งคือบางทีเราก็โทษแต่คนอื่นเราไม่ยอมรับตัวเองใช่ไหมครับเศรษฐกิจไม่ดีเราอาจจะ กลับมาดูว่าเอ๊ะเราจะปรับธุรกิจยังไงให้ดีหรือบางครั้งผมนอนหลับเนี่ยครับก็อาจจะโทษเอ๊ะวันนี้ขี้เกียจจังไม่อยากไปอธิษฐานเช้าหรืออะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องยอมรับตัวเองครับ ก็ บางทีเราก็ทำงานไปวันๆนะมันก็ไม่มีความหมายอะไร ใช่ไหมครับแล้ววันนี้ อยากให้พี่น้องดูยอห์นบทที่5ข้อที่6ครับ ยอห์นบทที่5ข้อที่6เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรคนนั้นและทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นพระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือเปล่า คนป่วยนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าค่ะเมื่อน้ำกำลังกระเพื่อมไม่มีผู้ใดจะเอาตัวข้าพเจ้าลงไปในสระและเมื่อข้าพเจ้ากำลังไปคนอื่นก็ลงไปก่อน พระเยซูตรัสกับเขาว่าจง ลุกขึ้นและยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิด ในบทนี้ แสดงให้เห็นว่า บางครั้งพระเยซูก็รู้ดีอยู่แล้วว่า คนที่ป่วยนั้นนั่งอยู่บนแคร่ใช่ไหมครับถามว่าปรารถนาหรือเปล่าแต่ คนป่วยที่นั่งบนแคร่อยู่นั้นนะครับเขากลับตอบพระเยซูว่าเนี่ย นะครับ เขากลับตอบพระองค์ว่า ท่านเจ้าค่ะน้ำกำลังกระเพื่อมอยู่เขาไม่ได้ตอบว่าข้าพเจ้าปรารถนาแสดงว่าเขากำลังแก้ตัวอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับก็บทนี้ก็ ชายคนนี้ก็ป่วยมา38ปีแล้วนะครับก็ยังแก้ตัวอยู่ก็แปลกนะครับ ก็ จากบทนี้อยากจะสะท้อนให้พี่น้องถึงบางครั้งเราอาจจะยึดติดวิธีการเดิมๆที่เรายังใช้อยู่ เช่นเดียวกับเมื่อเราประสบปัญหาบางครั้งจะต้องแก้ปัญหาแบบนั้นๆเราต้องการที่จะให้พระเจ้าช่วยเหลือแบบคาดหวังในแบบของเราแต่ทางของพระเจ้านั้นง่ายกว่าเยอะเพียงแค่เราเชื่อ บางครั้งเราอาจจะ โทษนู่นโทษนี่ใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้อันนี้ใช่ไหมครับ แต่ในทางของพระเจ้าเนี่ย เจ้ามีแผนงานที่ดีกว่าบางครั้งเราอาจจะลืมไปหรือ อาจจะ ลืมไปประการที่4ครับ บทที่4แสวงหาพระเจ้า ให้เราดูยอห์นบทที่5ข้อที่14ถึง15นะครับ ครับภายหลังพระเยซูได้ตรัส ภายหลังพระเยซูได้พบกับคน นั้นในบริเวณพระวิหารและตรัสกับเขานี่แน่เจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปอีกมิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นกับเจ้าชายคนนั้นก็ได้ออกไปบอก พวกยิว ท่านที่รักษาเขาให้หายโรคนั้นคือพระเยซู จากบทนี้ เราได้เห็นว่าชายคนนี้ เมื่อหายโรคแล้วก็ยังแสวงหาพระเยซูใช่ไหมครับยังมาพระวิหารของพระเจ้า และยังบอกคนที่ไม่รักพระองค์ด้วยว่าเนี่ยผู้ชายคนเนี่ยคือพระเยซูใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ สิ่งที่เขาได้รับพรก็คือชายคนนี้เมื่อได้รับพรแล้วเขาก็ยังแสวงหาพระเยซูอยู่ใช่ไหมครับ ก็ สิ่งสำคัญไม่ใช่พระพรที่ได้รับนะครับแต่เป็นชีวิตที่เราได้รับพระพร หรือเราอาจจะประสบความสำเร็จในธุรกิจใช่ไหมครับเรามีเงินแต่ เรายังทำแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่าหรือเราลืมพระเจ้าหรือเปล่าเรากลับมาหาพระเจ้าไหมเนี่ยครับพระเจ้าอวยพรเราเนี่ยครับ ครับ ในบทนี้ เช่นเดียวกับนะครับในบทนี้แสดงให้ถึง เรายังคงแสวงหาพระเจ้าที่ขณะที่เมื่อก่อนเราได้รับพรอยู่หรือเปล่า ครับ ประการต่อไปนะครับ อีกข้อพระคัมภีร์บทหนึ่งนะครับ การแสวงหาพระเจ้าจะเกิดผลได้อย่างไร ยอห์นบทที่15ข้อที่4ถึงข้อที่5ครับ ไม่ต้องเปิดตามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ เราเป็นเถาองุ่นแท้ท่านทั้งหลายก็เป็นกิ่งผู้ที่เข้าสนิทในเราและเราสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ครับ ประการที่5คือเชื่อและทำตามนะครับนี่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในหลายๆด้านสามารถ ปรับใช้ ในชีวิตประจำวันได้ ผมจะยกตัวอย่างเชื่อและทำตาม
ครับ
ถ้าวันนี้ป้าน้อยนะครับ ป้าน้อยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าใช่ไหมครับ ซักผ้าหรือว่าเก่งทางด้านผ้าคัดผ้าเงี้ย ส่วนผมเนี่ย เป็นผู้ที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนป้าน้อยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ผมต้องเชื่อฟังป้าน้อยหรือเปล่าครับเชื่อใช่ไหมครับ นี่ป้าน้อยบอกว่าให้ไอ้ผ้าไปตากตอนบ่ายผมก็ต้องไปตากใช่ไหมครับใช่ไหมครับแต่ถ้าผมไม่ตากตอนบ่ายเนี่ยผ้ามันอาจจะชื้นแล้วพรุ่งนี้รีดเตารีดอาจจะติดติดขัดขัดก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ ใช่ครับ ครับ เราจะดูยอห์นบทที่5นะครับว่าหลังจากคนที่ป่วย และยกแคร่แล้วเนี่ย ภายหลังเขาทำยังไงบ้างครับยอห์นบทที่5ข้อ14ภายหลังพระเยซูได้พบคนนั้นในบริเวณพระวิหารและตรัสกับเขาว่านี่แน่ เจ้าหายโรคแล้ว อย่าทำบาปอย่างนี้อีกฉะนั้น มิฉะนั้นเหตุร้าย กว่านั้นจะเกิดขึ้นกับเจ้า ใช่ไหมครับ เคล็ดลับวันนี้ก็คือการเชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมครับเจ้าอยากให้เราทำอะไรเราก็ทำตามพระเจ้าใช่ไหมครับแล้ววันนี้เราอยากเกิดผลเราก็ต้องเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับแล้ววันนี้เราอยากมีชีวิตดีๆเราก็เชื่อพระเจ้า แล้วก็พระเยซูก็ยัง ตรัสบอกว่าเคล็ดลับอันนี้ก็คืออีกอันนึงนะครับเหตุฉะนั้นพวกยิวจึงข่มเหงพระเยซูทรงกระทำเช่นนั้นในวันสะบาโตแต่พระเยซูตรัสตอบว่าพระบิดาของเรายังทำอยู่เรื่อยๆด้วย ในบทนี้ สะท้อนให้เห็นว่า เมื่อเราได้รับพระพรเราเกิดผลแล้วเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อรับพรแล้ว พระเยซูเป็นตัวอย่างให้เราไม่มีข้ออ้างไหนๆในการรับใช้ใช่ไหมครับหรือบางที เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วลูกค้าอาจจะโทรมาหาเรา เราอาจจะบ่ายเบี่ยงหรือเปล่าเราจะมีข้อแก้ตัวหรือเปล่าใช่ไหมครับ บางครั้งเราอาจจะ ไม่เกิดผลหรือว่าเกิดผลเคยเกิดผลแล้วไม่เกิดผล เราอาจจะลืมข้อนี้ไปบ้างหรือเปล่าลืมเชื่อหรือไม่ทำตามบ้างหรือเปล่าบางทีในชีวิตเรานะครับ ก็ บางทำบางอย่างเป็นบาปหรือเปล่าเงี้ยครับ จากบทนี้ก็อยาก หนุนใจพี่น้องนะครับว่าอย่าลืมพระเยซูนะครับที่ได้เตือนชายคนนี้เนี่ย ว่าอย่าทำบาปอีกหรือ มิฉะนั้นเหตุร้ายจะเกิดขึ้นกับเราดังนั้น จากที่เราได้รับพระพรแล้วให้เรากลับมาให้ความสำคัญพระพรนั้นนะครับจะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง มากกว่าผู้ที่ได้รับพรก็ เป็นไปได้ของพระองค์แล้ว วันหนึ่งถ้าเราไม่ทำตามพระเจ้าอาจจะดึงพระพรกลับมาก็ได้ ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ หรือ วันหนึ่งเราเคยทำ บางอย่างที่ประสบความสำเร็จ วันหนึ่งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็มาคิดทบทวนดูครับเพราะว่าอะไร แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เป็นต้นเรือนที่ซื่อสัตย์แล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าจะ ให้การเกิดผลอย่างแน่นอนครับ
อืม
ครับสรุป บทท้ายนี้ก็อยากให้พี่น้องสำรวจชีวิตเราดูว่าวันนี้เรากำลัง ทำอะไรหรือต้องการให้พระองค์ช่วยชีวิตเราด้านไหนไหมครับ มีชีวิตด้านไหนไหมที่ยังติดอยู่และไม่เกิดผลหรือว่า ขัดพระพรอยู่ มีไหมครับหรือว่าธุรกิจบางที ลืมอะไรไปบางอย่างทำให้ไม่เกิดผล
อ้าว ถามให้เรา
ครับ
ก็
ก็ เคล็ดลับวันนี้มีกี่ข้อครับผมพี่น้อง
ห้า
มี5 ข้อใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
ห้าข้อ
ความรัก
ครับค้นหาสิ่งที่หายไปใช่ไหมครับ ประการแรก
ความรักเหรอ
รักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รัก
ข้อหนึ่งความรัก
ใช่ครับค้นหาสิ่งที่หายไปรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักบางครั้งรักเราหายไป ครับประการที่2คือปรารถนาอย่างสุดใจใช่ไหมครับอยากจะเป็น
ปรารถนา
ปรารถนาอย่างสุดใจเหมือนคนชายที่ยกแคร่ใช่ไหมครับ ประการที่3คือยอมรับตัวเองโดยไม่มีข้ออ้างใดๆใช่ไหมครับ ประการที่4แสวงหาพระเจ้าใช่ไหมครับ ประการที่5เชื่อและทำตาม ครับ5ข้อนี้ถือว่าเป็นอยากจะฝากพี่น้องไว้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราเป็นเกิดผลหรือว่านำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจหรือว่า ด้านสุขภาพหรือด้านอื่นด้านใดๆก็ไปใช้ได้นะครับ สุดท้ายนี้จบแค่นี้ครับ